สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นเหรียญนะครับทำเนียบเหรียญรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับของพระอาจารย์ฝั้น ซึ่งเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่หายากไม่ค่อยพบเจอเลยครับ ส่วนมากเราจะพบเจออีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ครับก็เป็นเหรียญเล็กๆจิ๋วๆนะครับแต่ก็ยังถูกไว้แต่ก็ยังถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นนะครับก็เป็นเหรียญเล็กๆขนาดนะครับเล็กกว่าเหรียญบาทของเราอีกนะครับนี่นะครับ เหรียญบาทของเรานะครับ ขนาดเหรียญนะครับเล็กกว่าเหรียญบาทของเราอีกนะครับ นะครับ เป็นทำเนียบ นะครับ เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ ส่วนมากเราจะเจออีกหนึ่งพิมพ์นะครับนะครับคือพิมพ์นี้นะครับ ส่วนมากเราจะเจออีกหนึ่งพิมพ์นะครับคือพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับพบเจอบ่อยนะครับ แต่สำหรับพิมพ์นี้นะครับพบเจอน้อยนะครับนานๆเจอทีนะครับ พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนกันกับพิมพ์ ทั่วไปนะครับ แต่ด้านหน้านะครับพิมพ์ด้านหน้านะครับ พิมพ์ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระอาจารย์ฝั้นแต่ว่าหน้าตานะครับจะดูดีนะครับดูสวยกว่าก็ว่าได้นะครับดูสวยกว่าพิมพ์ที่พบเจอบ่อยนะครับ พิมพ์ของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับด้านหลังเป็นยันห้านะครับ นี่นะครับ เป็นอักขระคาถาแล้วครับ ระบุนะครับร่มโพธิ์ทอง สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ นะครับสำหรับเหรียญรุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร นะครับ